เผลอแป๊บเดียวนะครับผมก็สั่งรถจาก Ebay มา หนึ่งร้อย คัน แต่ไม่ได้ในกล่องเดียวนะฮะ <laughs> ในกล่องเดียวก็เกินไปเนาะ สั่งมาหลายๆรอบนะครับ แต่ว่านับไปนับมาเนี่ย โอ้โห เป็นร้อยคันเลย แล้วจะมีคันไหนบ้าง คันไหนน่าสนใจยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูกัน แต่ก็คงไม่ไหวมั้งวันนี้วันเดียวร้อยคัน ผมตั้งชื่อว่าซีรีส์ Ebay ร้อยนะครับ เราจะลงรถไล่ไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยคัน แล้วพอครบหนึ่งร้อยคันปุ๊บ ผมจะทำคลิปรวม เป็นคลิปเดียวนะครับ ให้ดูกันแบบสะใจไปเลย คราวนี้เรามาดูตอนแรกกันครับว่าจะมากี่คันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ส่วนใหญ่ที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นรถนอกแพ็คนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า loose car นะครับ แล้วก็สั่งที่อเมริกาส่งที่อเมริกานะครับ มาดูคันที่หนึ่งเลย โอ้ คันนี้เขาแถมโปสการ์ดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงชื่อว่า thank you นะฮะ by Mike นะครับ แต่จะเป็นยังไงข้างในต้องมาดูกันนะฮะ เอ้ย นี่เหรอคือรถ อ๋อ มันเป็น loose car นะ เป็นรถนอกแพ็ค เพราะฉะนั้นเขาก็จะห่อมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวต้องมาแกะดูครับว่าเป็นยังไงถลอกปอกเปิกแค่ไหน หรือว่าจะออกมาดีก็ได้นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ แกะออกมาแล้วคันที่หนึ่งของเรานะครับ รู้ไหมครับว่าเป็นคันไหน หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมครับ เป็นรถลาย Falken ครับ คันนี้ก็คือ Porsche เก้าสามสี่ Turbo อาร์ เอส อาร์ นะครับ เป็นรถที่ออกในปี สองพันสิบหก มากับชุด Hot Wheels Speed Graphic นะครับ ก็เป็นลาย Falken สีเงินนะฮะ จริงๆแล้วในปีเดียวกันเนี่ยเขามีสีเขียวน้ำเงินอีกคันหนึ่งที่เป็นสีปกติของ Falken นะครับ ต้องรอชมกันว่าผมจะได้มาไหมอ่ะคันนี้ผมได้มาราคาไม่แรงมากนะครับ โดยรวมๆเนี่ยประมาณสี่เหรียญ แต่ว่าตรงนี้เราไม่คุยเรื่องค่าส่งกันนะครับ สี่เหรียญก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ราคาโอเคอยู่เนาะสำหรับรถหนึ่งคันนอกแพ็คครับ ซองที่สองนะครับ อันนี้มาเป็นซองเลยทีเดียว แม่ต้องแกะให้ดูครับ ก็ลุ้นอยู่นะครับว่าออกมาจะเยินไหม แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาส่งแบบไม่ค่อยบี้มากนะครับ ก็พอไหวอยู่ อ่ะ แล้วก็มีห่อ bubble มาด้วย ก็ใช้ได้ฮะ ของออกมาน่าจะไม่สภาพยับเยินนะครับ นี่ครับ คันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่ง รอชมกัน นี่ครับ ได้มาแล้วครับ Falken สองคันนะครับ เบอร์สองกับเบอร์สาม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคันไหนครับ ต้องบอกก่อนว่า Falken ที่มันเป็นน้ำเงินเขียวแบบนี้ราคาแรงกว่าสีเมื่อกี้นี้ครับที่เป็นสีเงินน้ำเงินนะครับ คันนี้จะเป็น custom Ford Mustang นะครับ รถรุ่นปี สองพันสิบ ห้า ออกมากับชุด Hot Wheels Drift Blaze นะครับ นี่รายละเอียดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เนื่องจากเป็นรถออกมาหลายปีแล้ว ตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นนะครับ คันนี้ผมได้มาราคาแรงหน่อยราคา แปด เหรียญนะครับ หรือ สองร้อยแปดสิบ บาท แพงกว่าเมื่อกี้เป็น สอง เท่าเลยครับ นี่ขนาดคนขายเขาลดให้เหรียญหนึ่งแล้วนะ คันต่อไปคันนี้ก็เหมือนคันแรกเลยครับ Porsche เก้าสามสี่ Turbo อาร์ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งก็เป็นรถปีเดียวกับคันแรกนะครับ แต่คันแรกเนี่ยเป็นสีเงินน้ำเงินนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีเขียวน้ำเงิน เนี่ยฮะ ก็ได้ครบแล้วครับ สองสีของ Falken นะครับ คันนี้ราคาแรงกว่าคันเมื่อกี้อีก คันนี้ขาย เก้า เหรียญนะครับ เก้า เหรียญก็ สามร้อย กว่าบาท เนาะ ราคาแรงอยู่ อ่ะ แล้วก็กล่องต่อไปนะครับ มากันรัวๆเลย เป็นกล่องใหญ่ครับอันนี้ กล่องใหญ่เปิดมารถเยอะมากนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้เขาใส่มาในถุงกระดาษแบบนี้ฮะ มันก็มีความบับเบิ้ลนิดหน่อยเนาะ ป้องกันการกระแทกได้นะครับ แล้วข้างในเนี่ยเขาก็มีถุงพลาสติกห่อรถมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง คือก็กลัวว่ารถมันกระแทกจนเสียนะครับ แต่ว่ามันก็พอได้ฮะ แล้วทำไมรอบนี้ต้องสั่งรถมาตั้งแปดคัน อ่า เดี๋ยวจะมีคำตอบตอนท้ายคลิปนะครับว่าทำไมลังนี้มันถึงเป็นลังใหญ่นะครับ มีรถตั้งแปดคันแน่ อ่า มาคันที่หนึ่งนะครับ เป็น Ferrari ด้วยคันนี้ Ferrari สี่สามศูนย์ Scuderia นะครับ ออกมาปี สองพันสิบสี่ เป็นปีสุดท้ายที่ Hot Wheels ผลิต Ferrari นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรถธรรมดา แต่ว่ามาออกกับ Ferrari Pack ห้า ด้วยนะฮะ ก็ Ferrari ไฟว์ Pack ผมว่าได้มาชุดนี้ผมถือว่าคุ้มค่านะ อ่ะ ถือว่าโอเค เดี๋ยวรอดูต่อไปครับว่าราคาเท่าไหร่ อ่ะ คันที่สองเป็นสายแข่งจาก Ferrari นะครับ ก็คือ Ferrari ห้าหนึ่งสอง เอ็ม นะครับ คันนี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสาม ก็ออกมากับ Ferrari Pack ห้า เหมือนกันนะครับ แล้วข้อดีของการที่เราซื้อเป็น Loose Car มาแบบนี้ก็คือ ถ้าเรามีแพ็คเก่าๆเราอาจจะไม่กล้าแกะนะครับ แต่ว่ารถมันมีนี่ลูกเล่นแบบนี้มันเปิดหลังได้ เนี่ยนะครับ ถ้ามันอยู่ในแพ็คเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดหลังได้นะฮะ ก็เลยอยากได้แบบรถที่แกะแล้วมากกว่า คันที่สามจากลังนี้นะครับ เป็นรถสไตล์แข่งคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็น Ferrari แต่เป็นคู่แข่งก็คือ Porsche เก้าหนึ่งเจ็ด แอล เอช นะฮะ นี่สายแข่งเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่ลายธรรมดานะครับ เป็นลายกอล์ฟด้วย แต่คันนี้เปิดหลังไม่ได้นะฮะ อันนี้เขาออกมากับแพ็คฟ้านะครับ แต่ว่าชื่อชุดเท่มากเลย ชื่อชุด Legend of Speed นะครับ เจ้าแห่งความเร็ว คันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Ford จี ที แอล เอ็ม นะครับ เป็นรถสายแข่งเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้มากับแบรนด์ Ford นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นรถธรรมดานะครับ เป็นรถที่ออกมากับ Multi-Pack Exclusive ก็คือเป็นรถที่ออกมากับชุด Hot Wheels ไนน์ Hot Wheels ยี่สิบ นะครับ ที่เขาขายเป็น เก้า คัน ยี่สิบ คันนะฮะ แบบนี้ก็ไม่ลงในแพ็คฟ้าธรรมดานะครับ คันที่ ห้า ของกล่องนี้ครับ Primates เอ เอ อาร์ Cuda นะครับ รถออกปี สองพันสิบสาม นะฮะ ลาย Falken อีกแล้ว เราไม่เห็นรถ Falken ทรงนี้มานานมากแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสีที่สองเหมือนกัน สีเงินกับน้ำเงินนะครับ ตัวเขียวน้ำเงินนี่หายากมาก หายากมากต้องยอมรับนะครับ มากับชุด Hot Wheels Showroom นะครับ Hot Wheels Performance ก็ออกมาสไตล์ดูเป็นทรงรถแข่งอยู่เหมือนกันนะคันนี้ ลาย Falken ด้วย อ่ะคันต่อไปครับ สีแดงมาแต่ไกลเลย Dodge Charger Daytona นะครับ รุ่นปี หนึ่งเก้าหกเก้า แต่ว่าตัวรถเนี่ยออกมาปี สองพันสิบสี่ ผมชอบมากเลยสปอยเลอร์ที่แบบยกสูงมหัศจรรย์แบบนี้นะครับ เท่มากจริงๆ คันที่ เจ็ด ของลังนี้นะครับ ก็คือ Datsun หกสองศูนย์ รุ่นช้างเหยียบนะครับ สีแดงเหมือนกัน คราวนี้ออกมาปี สองพันสิบสี่ นะครับ โอ้โห สวยเลยทีเดียวนะฮะ เป็นรถกระบะจาก Datsun ที่มันออกโฆษณาว่ามันสามารถขนช้างไปได้ด้วยนะครับ ถ้าใครเคยดูเนี่ยน่าจะรู้จักกันว่า คันนี้คือรุ่นช้างเหยียบนั่นเอง แล้วก็คันสุดท้ายของลังนี้นะครับ เป็นรถหน้าตาแปลกหน่อย ตอนแรกผมนึกไม่ออกเลยนะ จนมาเห็นจริงๆ มันคือ Lamborghini Countach นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นรถธรรมดา เป็นรถการ์ตูน เพราะฉะนั้นล้อมันใหญ่เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมันจะหดสั้นนะฮะ เราไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ รถรุ่นนี้เพราะว่ามันออกมาครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลย ส่วนคันนี้เป็นสีแดงนะครับ ออกมาในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือ แปด คันพิเศษที่มากล่องเดียวกัน ทำไมต้องสั่งมา แปด คันน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยซื้อ สอง แถม สอง ราคาแรงอยู่นะครับ สอง คันเนี่ยเขาขาย แปด เหรียญนะครับ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ซื้อ สอง แถม สอง เนี่ยก็คือตกคันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ แต่ว่าเป็นรถเก่าหายาก แล้วก็มีหลาย ๆ คันที่น่าซื้อน่าเก็บมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอดใจไม่ไหวเลยมีทั้ง Ferrari Porsche Ford นะครับ แล้วก็ Dodge Daytona มีลาย Falken ด้วย ผมก็เลยรับมาฮะ สองแถม สอง แปด คันก็ แปด คันครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ เราจะได้ดูซีรีส์ Ebay ร้อยกันต่อไป ใน Facebook นะครับ เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามมาได้ครับ อย่าลืมตามดูซีรีส์ชุดนี้กันนะครับ ว่าเราจะแกะจนครบร้อยคันไหม ผมว่าครบแหละ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ